สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้มาในเวอร์ อัน ตาคือหมดแต่น้อย <laughs> เพราะว่าอย่างใส่แว่นดำ จะพากันไปเหตุภารกิจ ฟิชโชว์ได้พี่น้อง ลงทงลงทา อืมกลางทุ่งนาหมากับมานำ หมาก็มานำ ย่างได้เป็นบอบใส่เกือบบูนนี่
ได้อยู่
โอ้ยหนักแท้ อีหยัง
ได้
กระปูเหรอ ตายแล้วหมดจอมัน มันห้อนมันออกมาตาย บัดนี้ว้ายตายแล้วตีหน้าโทรศัพท์ฉัน เสียมตีโทรศัพท์ข่อยพี่น้อง เบิ่งข่อยสิกลับให้เบิ่ง ไปค่ะ นี่คือภารกิจหลักในการ มา สวนนะคะ ก็คือจะมา จะมาอย่างพี่น้องว่าโอ้ตายละตายละตก
มันเด็ดซาลากระดาษ
อ๋อ
เป็นเงาดูมันโยดลงหอดกกดูนิดนึง
อืม
มันก็ยุดอยู่หา
ก็หยุดอยู่เจนั่นติ เฮา เฮากำลังไต่คันแทนา อันนี้ข้าวนะคะ พามาส้มข่าวซะก่อน เอ้า หมามันคืออย่างเร็วกว่าฉันวะ อืม ตอนนี้กะ เพื่อนสาวก็หอบพลุงพลัง พาข่อยมาลงทงลงทาเด้พี่น้อง นี่ เบิ่ง
งามอยู่เด้
เอาให้นี่เพิ่นบ่ได้ปลูกข้าววะ
ปลูกหญ้า
โอ้ ปลูกหญ้าไว้ให้ควายกิน เบิ่งพี่น้องข้าว ข้าวเขียวจูนพูนอยู่ อืม มียังผ่านไถเธอเลยอยู่เทิงโคกพี่คันมากลางคืนบ่เห็นนี่เตได้นี่เนาะ ผ่านไถโอ้ยบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศแบบเลิศ เป็นบรรยากาศที่แบบว่า บ่เห็นมาโดนแหมหอม หอมกินข้าวหันแหม หอมกลิ่นข้าว เบิ่งเอาของข้าวฟังนี่เพิ่นคือแดงแท้
มันจืดปุ๋ยแล้ว
อืม โอ้ยบักขี้หญ้าเด้อกูสั่งสั่งนามานาแบบพ่อพ่อบักขี้หญ้านี่
คุณน่ะข้าวผูมันถือปุ๋ย เมื่อวานแต่โดนแล้วมันหาแต่ได้กิน เที่ยวขึ้นแล้วก็เข้า
สั่งอันเดียวสั่งบักขี้หญ้าเวลามานาเนี่ย กับน้ำไม้ยาลาบหั่นนะ
ข้าวเขียวแล้วก็เข้า
มา ฟังเสียงกบเสียงเขียดห้องอีกแอ๊กอีกแอ๊กอยู่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีคัก คันแท่หน้ากับแบบ รุ่นโบราณพุ่นบ่เมืองคันแท้อันนี้บ่แม่นตั้งแต่ป้านไว้ตั้งแต่สมัยตะกี้พุ่นบ่เนี่ย
แต่พอไปเฮ็ด
มึงบ่ได้ป้านเสริมบ่
บ่
ป้าด ไม่ได้แปลงนาเลย อืมข่าวมีหอดอยู่น้ำคันแทนาเว้ย
ที่จะคือ
มันคือขืนอยู่เทิงคันแทนานี่ซุ่มนี่
เมื่อวานมันมาดิ
ฮะ
โอ้คันแทนาหูหัวนี่ นี่นี่นี่
ใส่
นี่
หัวบ่นี่
เออ
ไปย่างทำไม
มึงเบิ่งเขาสิได้กินอยู่บ่ลง
ไปเอาจะลงไปยัง พักอันนั้นตัวนี้ พักอีหยังนี่พัก มันกินได้เด้นั่น ใบคือใบพักกันจอง
เอ้ยเขากูไม่ได้กินแล้วเหลือง
มันคือเหลืองฟังนี่
เขาว่านตมนั่นเด้
โอ้ที่มึงมาบ้านใหม่น่ะบ่
เออ
โอ้มันสิได้เกี่ยวบ่เนาะมึง
เดี๋ยว
แต่ว่าเรื่องน่ะงามเขียว
ต้องได้เที่ยว
ซุ่มนี่ซุ่มนี่มันละบ่ขืนเนาะ มันวานหล่าบ่ เออแม่งเอ้ยไปเหยียบตีนกูได้ดูนี่
เด็กกูมาหาสามมันจะเป็นก่ออยู่ในดอกเด็ก
เออ เอาไปก้อนกูนะถ้ายาน้ำก้นละเหยียบกูนะ หมานี่แหม่
แต่ว่าส้มดำกับเขียวอยู่ครับ
อืม
ส้มลางกับเหลือง
เอาคือสิทกขาบ่ขึ้นวะ เอา มาแล้วค่ะ
ส้มดำได้หรอเขียวเป็นกอเป็นกอด้วย
อืม เจาะเขียวเขียวผุนติ แต่ขั้นซุ่มแดงๆนี่เอามึงเฮ็ดเจได้
มันดิ
เอามึงเสียใส่นี่นะ
เออ
เอามันคือบ่มีน้ำ
เอามันมาที่นี่อีอันนี้ เอามา
เริ่มแล้วบ่นี่
เออ
ภารกิจ
กะลี่เหรอ
ภารกิจเฮ็ดลีอ๋อกูแล้วมันเป็นห้องน้ำ สุดแดนบ่นี่
เอออันนี้ของตู้แหล่
โอ้ทั้งใต้นี่ของข้าเจ้า
อืม
ลงไปฮอดพุ่นห้วยโป่งบ่หั่นมึง
แม่น
อ๋อ
กูก็สิขุดดินออก ให้มันเป็นอันนั้น
อืม ขุดคันแท้นี่นะ
ให้มันเป็นผักเออ
โอ้ ภารกิจกระเทยเฮ็ดลีพี่น้องมาโปรดติดตามว่าสิเป็นหยังจากที่เป็นดินจังซี่
อืม ขุดเฮ็ดลีไป
กระเทยกะสิเฮ็ดลี
ก็บ่ว่าขุดให้น้ำไหลบือไหลเวิ้นออกเด้
เออ ขุดให้มันเป็นแบบเป็นห้องซื่อๆนี่บ่
เออเป็น มือก็บ่ได้
อืม อ๋อมันมีอันนั้นอยู่แล้ว
เออ
โอ้แค่เอามารัดอยู่กลางกันแท้ไว้ซื่อๆ
เออ
เอ้าป่ามันสิมาแต่ไสมันคืออยู่เทิงโนนพุ่น
มันก็มากต่อ
บ่มันมาแต่เทิงกับมีป่าวะ
เออ
อ่ะอ่ะอ่ะโอเคโอเคมีลีกับมีลี มันเป็นลีโคกเด้พี่น้องนางเฮ็ดใส่หม้อแห้งๆนี่มันสิเป็นลีบ่เอา เนี่ย
เป็นแล้วเนาะอีก
นางเฮ็ดอยู่หม้องแห้งๆจังซี่ มันอยู่เทิงโคก นางกะสัวคันแท้ออก
สี่หก
ลีโคก เข้าฟังพี่แบบงามเว้ย ก่อบักใหญ่
สาม
โอ้ของเรามันมันมีแต่ใบเนาะใบมันใหญ่
หกอีเตี้ย
บ่ ใบมันใหญ่ใหญ่หนาหนา พี่น้องบรรยากาศทุ่งนาทุ่งเขาทุ่งเขาทุ่งไร่
ใหญ่ว่ามันใหญ่วะ
อืม เอาคือหมาน้อยนางแต่เมืองตัวน่ะ นี่เมฆก้อนนี่ คือหมาน้อยนางเลย
อ้าว
แม่นหยังล่ะ
บ่ได้ต่อ
เอา บ่มีตอก
เห็นบ่ เสือกก็บ่ได้
เออเอาหยังละมัด
เด้
อันนี้เราเฮ็ดเสือกให้อยู่
ให้เสีย
อืม ภารกิจ
อีหยังสิมาเข้ากูอยู่บ่
จากมันคืออยู่สูงแท้
มึงว่า
อืม อันอย่างน้อยก็ได้งู
อีหยังสิมาเข้าให้กูอยู่บ่ น้ำมามันก็สิไหลเข้า
คันสิเอาหน้าตามน้ำมึงบ่ยั่งเด้หั่น
มันก็บ่ย่างแล้วเนาะ ต้องเอาหน้าต่ำๆแหม
อืม น้ำมึงบ่ยั่งเลยเด้
น้ำให้หน้ากูนี่แหละเบิด
เออ เข็มเรียบร้อยนะคะ กำลัง
เอาเสือกมาให้
ซักไว้ซักก่อนเพราะว่ายังบ่มีน้ำ
อืม
มึงก็เอาดินได้ถมน้ำโลด ภารกิจนี้หนี อืม แล้ว
เอาเสือกมามัดนี่นะ
อืม
เอาลงต่ำๆสิ ดินถมหน้ามัน ยังสิลอยก็งูละเขา
เออ อย่างนั้นมันก็ได้งูอยู่ดอก
งูแล้วที่เขาของกู
อืม เอาบัดย่ำยามเลยสัน เปิดก้น
เออ
โอ้ยกแล้วก็เทก้น
เออ
เพราะว่าหยังมันบัดเซา
โยกประเทศก้นลงหมดเลย
อืม การทำลีแบบโบราณ
นี่ ย้อนลงสิแม่
อืม ก็กางออก
มาทามันมีน้ำมันก็มาเองมันได้
บ่
เชื่อกู
เสือกเออกูสิใช้เบิ่ง
น้ำนะ
เออ ตอนนี้มันยังบ่ทันได้มี แล้ว แล้วแหละเด้นี่ติ แล้วรอแค่เอาตอกมามัด
อืม
เสร็จสรรพหนึ่งภารกิจค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดลีเฮ็ดใจแล้วล่ะ ตอนนี้นางถาเพื่อนสาวไปปิดคันแท้พี่น้อง เฮ็ดลีแล้วล่ะเด้ก็นางถานางไปปิดคันแท้พี่น้องค่ะภารกิจของกระเทยแต่ละมื้อแต่ละเว้นก็จะประมาณนี้นะคะพี่น้อง เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจังพ้อกันคลิปหน้านะคะ บรรยากาศรอบๆค่ะ บรรยากาศรอบๆธงค่ะ นี่ นี่ค่ะ